ค่อยควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกายสบายใจ สุขกายสบายจิต ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมะ มีธรรมะประจำจิต ชีวิตมีความสุข มีความสุขแน่นอน เพราะมันเป็นอาหารทางใจไง ขนาดเราทานอาหารเนาะ เราทานอาหารนะ ก็ยังได้รับความสุขเวลาเราหิวก็บรรเทาหิวได้ แต่นั่นคืออาหารทางกาย จิตของเราเนี่ย รสชาตินะ แล้วก็รสแห่งความสุข สุขด้วยประกอบคุณงามด้วยการประกอบคุณงามความดีแล้วก็ทำออกมาอย่างที่หลวงพ่อว่า ก็ หลวงพ่อคงแนะได้ในสิ่งที่ ควรแนะ ไม่ควรแนะในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไม่ควรบอกในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อย่างยกตัวอย่างตื่นขึ้นมาได้เงินหมื่น หลับไปมันจะได้เงินเลยเนี่ย <laughs> อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่า หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชติ ก็ มันคงเป็นไปได้ยากนะหลวงพ่อว่า แต่ก็พูดไปเถอะอย่าไปหลงอะไรเลยอย่าไปหลง ชี้นกให้เป็นไม้ชี้ไม้ให้เป็นนกชี้นกให้เป็นนกจะทำไง จริงๆมันก็โดนบันดาลจากในหัวจิตหัวใจของเราเนี่ย เราปรารถนา ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ปรารถนาได้ทุกครั้งเนี่ยโอ้โห คงง่ายเนาะหลวงพ่อว่าคงง่าย คิดอยากจะได้ก็ได้เลยนะ มันใช่เรื่องง่ายสักที่ไหนล่ะมันไม่ใช่นะ ท่านถึงได้กล่าวไว้ว่า ปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้อย่าเป็นทุกข์นะ อย่าเป็นทุกข์นะ แล้วมันจะห้ามได้ไหมนะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ปรารถนาอยากมั่งอยากมี แต่ไม่ขวนขวาย ยังไม่มีเลยตอนนี้ แล้วมันจะมีได้ยังไง ต้องแยกกันให้ได้นะอริยทรัพย์ ถ้าเราฝังทรัพย์เอาไว้เนี่ยทรัพย์ภายนอกนั่นแหละ แต่มันกลายเป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ภายใน ที่เราทำแล้ว มันกำจัด ความตระหนี่ถี่เหนียว กำจัดความโลภได้เลยได้ ทำแล้วได้ความสบายใจ คนรอบข้างก็สบายใจด้วยในลักษณะ มันจะสิ้นปีแล้วในความรู้สึกของเราใช่ไหม แต่กาลเวลาไม่รู้นะ ไม่รู้ บอกวันที่สองเขาก็ไม่รู้ กาลเวลาทำหน้าที่เขาอย่างนั้น แต่เรามาแยกมาแยะ มากำหนด จะกลายเป็นความสุข อยู่ในปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันนะ อย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่ จมอยู่กับอดีตยุ่งเลยนะ ยุ่งเลย อดีตมันผ่านไปแล้วมันเป็นเรื่องผ่านไปแล้ว อนาคต จะมาถึง ปัจจุบัน ตอนนี้ปัจจุบันไง การเวลาเขาไม่รู้วันเสาร์วันอาทิตย์หรอก การเวลา แต่การเวลาเราอยู่เนี่ยเป็นธรรมชาติของกาย ของสังขาร ทำไมต้องมีคนแก่ก็คนเกิดก่อนไงเป็นพ่อเป็นแม่ ผัดกันอยู่อย่างนี้แหละผัดกัน อีกรุ่นหนึ่งไปก็รุ่นหลังก็มาชีวิตเนี่ย อุปสรรคปัญหามันเกิดขึ้นนะ เราจะพอเข้าใจไหมล่ะ จะพอเข้าใจไหม ว่า ที่สุดของมันก็ รถวิ่งยังมีที่จอดนะ ยังต้องมีที่จอด จะรถส่วนตัวก็ดีที่หลวงพ่อยานพาหนะยานพาหนะไปด้วยยานทุกวันไปด้วยยาน หูทิพตาทิพก็เกิดขึ้นแล้ว อยู่ฝั่งไหนประเทศไหนก็คุยกันได้ ถามไถ่กันได้ ทุกวันนี้หลวงพ่อบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่เอาธรรมะไปใช้เนี่ยนะ ลูกอยู่บ้านมาฝากพ่อฝากแม่ฝาก ไปฝากเลี้ยงก็ดีแล้วก็ดี บอกมดกัดตัวเดียวยุงกัดตัวเดียวก็ยังรู้เลยอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อว่า ไปรับรู้จนเกินไปนะบางเรื่องนะ ไปรับรู้จนเกินไปแล้วทีนี้มันหัวจิตหัวใจของเรา มันก็เลยไม่บางทีมันไม่เกิดสติเกิดปัญญาไง ปัญญากับสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิด ยุงมันกัดมันกัดเฉพาะลูกเราไหมเนี่ย <laughs> ก็ไม่ใช่กัดเฉพาะเรามันก็ไม่ใช่ แต่เราโดนหลอกมาตั้งแต่เด็กนะ ถ้าโดนด่าโดนรังแกมา โดนเพื่อนแกล้งมา พ่อแม่ก็บอกเดี๋ยวจะตีให้ ไหน เดี๋ยวจะว่าให้ตีแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นตีแล้วนะ เมื่อก่อนหลวงพ่อเป็นเด็กยุคเดิมเมื่อก่อนโอ้ยระวัง กับโก้กับโก้ก็ตุ๊กแกนะ ระวังตุ๊กแกนั่นแหละมันร้องแล้วนี่ ระวังเนาะ อย่างเงี้ย หลอกโน่นหลอกนี่ที่ได้ยินบอกแมวป่า หรือแมวโพงแมวโพงแมวโพงจะมาเนาะแมวโพงจะมาอะไรลักษณะ หลอกกันนั่นแหละโดนหลอกตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วทีนี้คนพูดก็จนเป็นนิสัยทีนี้ เวลาไปใช้บางทีเดือดร้อนคนอื่นคำพูดนั่นเนาะ มันเดือดร้อนคนอื่นจนกระทั่งว่าโอ้ โดนหลอกแต่ที่สำคัญที่สุดคือหัวจิตหัวใจของเราเนี่ย มันหลอกตัวเองอยู่ หลวงพ่อโดนหลอกมันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วนะ กิเลสตัณหาความไม่เอาไหนของจิตของใจเนี่ยไม่มีตบะไม่มีความภาคเพียร มันล่อมันเล่นงานมาตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ย หลวงพ่อถึงไม่ค่อยชอบพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แม้แต่คำให้พรเหมือนนะท่านกล่าวแม้แต่คำให้พรก็เช่นกันนะให้พร ก็ได้รับความสดชื่น แต่บางคนมันสดชื่นแต่มันไม่เบิกบานนะ มันบานหุบ บานหุบเพราะอะไรรู้ไหม ก็มันเจอมาตั้งนานเนี่ยเจอทุกอมทุกข์อยู่นั่นแหละ จะมาฟังคำพูดเฉยๆเนี่ย คำพูดใครก็ช่าง มันไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าการกระทำหรอก เราทำชั่วมันก็ได้ชั่วไง ถ้ามีผู้แนะนำอย่างหลวงพ่อแนะนำเนี่ย แนะนำบอกกล่าว ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกระทำ ไม่ใฝ่ศีล ไม่เอาธรรม มาประพฤติปฏิบัติเนี่ย ก็ลำบากอย่างหนักเลยแหละลำบากอย่างหนักเลยอย่างนี้ ลองคิดดูเนาะ ลองคิดดูลองคิดแต่ทบทวนนะบอกว่า นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน มันช่างง่ายเหลือเกินใช่ไหมอันนี้คือคำพูดไง มันจะใช่อย่างนั้นหรือเปล่า โอ้ มันคงไม่ใช่หรอก ถ้ามันง่ายอย่างนั้นคงไม่ต้องไปทำอะไรเนาะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นอนรอนะ นอนรอไม่ได้ฝันนะฝันยังหลอกตัวเองนะ แต่ฝันก็ยังหลอกตัวเองเลยอย่างนี้เป็นต้น มันก็เป็นอย่างนั้นของมันอยู่ตลอดนะ ก็หลวงพ่อท่านโดนหลอกหลวงพ่อไม่ได้ว่าทั่วๆไปนะ คือตัวเองก็โดนหลอกมามากต่อมากแล้ว โดนหลอกด้วยความทะยานอยาก มากเรื่อง ความคิดเนี่ย ที่สุดของมันทีนี้ ล้ำเขต ตีกรอบให้กับตัวเองก็ไม่ได้ ต้องอยู่ถิ่นที่ บังคับทีนี้ บังคับ เอาไปอยู่ที่กักขังไง กักขังกาย เราห้ามหัวจิตหัวใจไม่ได้ ขณะที่ห้ามไม่ได้นั่นคือตัวปัญหา ถ้าวันหนึ่งก็ไปแล้วนอกเรื่องนั้นนอกเรื่อง แม้แต่จะเป็นนักบวชนักพจน์เป็นแล้วก็ช่างนะ ถ้าหากห้ามหัวจิตหัวใจไม่ได้แล้วโอ้ยลองดูเถอะเดือดร้อนนำความเดือดร้อนมาแน่นอน สิ่งยั่วยุมันก็เยอะ แล้วเราไม่ได้ปฏิบัติไงสิเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม เราไม่เข้าใจเรื่องธรรม ทำอยู่กับรอบตัวเราเนี่ย แต่เราไม่เก็บมาใช้ เวลามีปัญหามาก็ไม่มีปัญญาไปแก้ไขปัญหาไง ไม่มีปัญญาไปแก้ไขปัญหา มีแต่ความอับปัญญาของเขาพอปัญญามันก็จมลงนะทีนี้ จมลงต่ำกว่าเดิมนะทีนี้ต่ำกว่าเดิม มันปีนขึ้นมาได้นิดหน่อยนะแต่ต่ำลงไปกว่าเดิม หลวงพ่อทบทวนเหมือนกันนะในชีวิตเราก็มา ประพฤติปฏิบัติ ก็คุณค่า ของการประพฤติปฏิบัติ คือคุณค่าของการกระทำเนี่ย มันช่างต่างกันเหลือเกิน บอกหลายคนบอกโอ้ ธาตุขันธ์มันก็พอๆกันเนี่ย มีเลือดมีเนื้อเหมือนกัน หัวจิตหัวใจเลือดเนี่ย เขาว่า มันสูบมันฉีด ถ้ามันติดขัดลองดูดิ มันก็ท่อน้ำประปาเนี่ย เรากลืนอะไรเข้าไปบ้างกินอะไรเข้าไปบ้าง ไปหล่อเลี้ยงไปกั่นไปกอง เป็นเลือดเป็นอะไรไปตามสายเลือด เคยได้ยินเส้นเลือดขอดนะมีอุปสรรคนะ มันไปหล่อเลี้ยงไม่ได้ มันไม่สะดวก เหมือนกับตะกอนเต็ม ท่อน้ำประปาท่อน้ำ อันนี้ก็เช่นกันทีนี้ ที่ไปหล่อเลี้ยง ทั่วๆไปมันไม่สะดวก เป็นมือหงิกมีมืองอไปบ้าง มือหงิกมืองอ เขาว่า ไม่รู้เส้นกระตุก กำเข้าไปแล้วแบกมาก็ไม่ได้ บางทีแบกมาแล้วกำเขาก็ไม่ได้เลยใช่ไหมอย่างเงี้ย เส้นสาย เส้นเอ็น มันยึดเอาไว้ หนังหุ้ม หนังหุ้มเนื้อหุ้มกระดูก ก็ยังดูดีอยู่นะ ถ้ามันแผลเวอะหวะเมื่อไหร่ก็อ้าวทีนี้ อย่างเงี้ย ถ้ามันเวอะหวะทางด้านหัวจิตหัวใจด้วยเนี่ย หัวจิตหัวใจ แผลในหัวใจ แผลอะไรแผลอารมณ์ มันกัดกร่อนนะ หลวงพ่อว่ามันหนักพอๆมันหนักยิ่งกว่ามะเร็งนะมั้งหลวงพ่อว่า มะเร็งในอารมณ์ความคิด ไม่ก้าวหน้าไม่เบิกบาน สูบมันสูบมันผอมผอมไปเลย ตัวปัญญามันไม่ เจริญ ตัวปัญหามันมากกว่า ตัวปัญหามันมากกว่ามันทับถมปัญญา แต่ถ้าเรามีปัญญาทีนี้ ทับถมปัญหาแก้ไขปัญหา แก้ไปเรื่อยไม่ใช่ไปรวมมากๆแล้วค่อยแก้หนักเลย เอาจะขนมามากๆก่อนไปคอยขนเที่ยวเดียว อย่างนี้เป็นต้น ปัญหาก็เช่นกันถาโถมมา ไม่ได้เลือกวันเดือนปีไม่ได้เลือกต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือน กลางปีปลายปีไม่มีทั้งนั้นมาถาโถมเข้ามาเต็มหมดเลย กองเป็นภูเขาเหล่ากา แต่มันเป็นนามธรรมเราไม่เห็นไง เราเห็น อิฐเห็นก้อนหินเห็นทรายมันเม็ดเล็กๆสร้างบ้าน ปลูกบ้าน สร้างอาคารอะไรทั้งเยอะแยะไปหมด แต่ต้องมีส่วนผสมนะผสมหลายอย่างนะในลักษณะนี้ อันนี้ก็เช่นกันหลวงพ่อว่า กลับเถอะแล้วทำความเข้าใจเถอะ ชีวิตของแต่ละคน ชีวิตของแต่ละคน คนนี้มีอย่างนี้คนโน้นเป็นอย่างงู้นอะไรลักษณะ หลวงพ่อว่าเก็บมาคิดซะบ้างเถอะหลวงพ่อว่า เก็บมาคิด มาทบทวน อย่างเงี้ย ถ้าทบทวนถ้าดูแล้วโอ้ มันก็น่าคิดเอามากๆเลยนะ จิตนี้จะไหนหนอหัวจิตหัวใจเนี่ย มันเป็นนามนามธรรมไง เหมือนกับที่หลวงพ่อว่ามันก็เป็นน้ำ ถ้าปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องตลกนะ ถ้าเอาอากาศมา เป็นตัวเป็นตนเปรียบเทียบกันกับนามเลยนะ <coughs> นามมันไม่เหมือนรูปไง แต่มีรูปรูปกับนามนี่นะอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนกับกายกับใจ <coughs> กายเราเห็นเป็นรูปอยู่นะ เห็นหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เห็นคนอื่น ด้วยตาเนื้อ ตาเนื้อเนี่ยมองเห็น ถ้ามันเสื่อมไปเมื่อไหร่ชำรุดไปเมื่อไหร่แล้วพิการเมื่อไหร่ก็ยุ่งเลยทีนี้ ยุ่งเลย ยิ่งความคิดที่นี่หัวจิตหัวใจมันเน่าหัวจิตหัวใจมันพิการ อย่างนี้ หัวจิตหัวใจไร้ซึ่ง เหตุผล หัวจิตหัวใจไร้ ซึ่งสติซึ่งปัญญา ปัญญาน้อย ปัญหาก็เพิ่มขึ้นมากขึ้น ถ้ามีความชั่วมากความดีมันก็ลดน้อยถอยลง แต่เรามีความดีมาก ความชั่วก็มาลายหายไป เหมือนกับเราเจือจางน้ำเหมือนเป็นต้นโอ้อันนี้น้ำมันแกงนี่มันรสเค็ม เราเลยมาเจือจาง ให้รสเค็มมันน้อยลง เหมือนกับพริกมันเผ็ดอย่างเงี้ย เราจะอะไรมาเจือจาง คำว่ารสจัดให้มันรสปิดรสจืดอย่างนี้ต้น เราก็ตกแต่งเราก็แต่งได้นะอันนี้แกงส้มรสส้ม อันนี้แกงส้มแกงเปรี้ยว แกงจืด เขาว่าไปตามนะใช่ไหมแกงมะเขือบ้าง แกงลูกฟักบ้างแกงนั่นท่าน ผัดผักบุ้งบ้างอย่างนี้เป็นต้น หนักเขาก็ผัดนู่นผัดนี่ หมูกระทะ หมูกระทะ ช่างแปรรูปไปได้ทุกรูปแบบ แต่ข้อสำคัญที่สุดชีวิตเขาใช่ไหม เขารักชีวิตเขาไหมล่ะที่เราผัดอยู่นั่นนะ ต้นไม้ใบหญ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นหินเป็นทรายเป็นอะไรหลายๆสิ่งเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติที่นี่ วัตถุดิบจากธรรมชาติ ทำให้เราอยู่ได้เนาะ ทำให้เราอยู่ได้ อันนี้ก็เช่นกัน เกือบทุกเรื่อง ขอมันลงตัวเถอะ เกือบทุกเรื่อง เติม เข้าไป เติมสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เกื้อกูล เขาบอกว่าชีวิตนี้ ให้ความสำคัญ กับชีวิตด้วย เราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินนะ เกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้ให้สมบูรณ์เลย เกิดมาทั้งทีเป็นคนดีให้ได้ เกิดมาทั้งทีเป็นคนชั่วนะดีกว่ามันก็คงบวย มันคงไม่ใช่แล้วอย่างนั้น เป็นคนชั่วดีกว่า ทุกวันนี้เยอะเยอะมากเลย เขาถึงได้เปรียบเทียบกับสีเทาสีดำมาเลย สีดีๆสีสะอาดสะอ้านมันมีอยู่ทำไมเป็นสีเทาไปซะอย่างนั้น มันเข้มมันข้นด้วยเรื่องอะไร เราจริงๆเรานั่งทบทวนได้นะ จะมากุมขมับอยู่โดยที่ไม่มีการวางแผนนะยุ่งเลยนะ เมื่อกี้หลวงพ่อเปรียบเทียบว่าถ้ามันมีมาก ใช้มากมันก็หมดเร็ว ถ้ามันมีมากใช้น้อยเนี่ย พอได้ แต่ขณะที่เราใช้เราหาเพิ่มไหมเราเติมไปแหละ เรามาเติมไหมถ้าเราไม่เติมนั่นคือตัวปัญหาไง ใช้ไปเถอะ ถ้ายิ่งเราใช้คนเดียวมันก็ไม่บอกว่าไม่เปลืองเท่าไหร่ถ้าหลายคนมากขึ้นลองดูสิ ไม่ได้หาเพิ่มเลย ไม่ได้หาเพิ่มหมด มันหมดบางทีเรื่องทิ่มตาทิ่มใจเราเลยนะ อย่างยกตัวอย่างอยู่ดีๆได้เช่าบ้านตัวเองอยู่ไปอยู่มาโดนยึดเฉยนะอยู่โดนยึดเลย โดนยึด เราต้องมาทำความเข้าใจนะปีทั้งปีภพทั้งภพชาติทั้งชาติเนี่ย เราจะอยู่แบบผู้มีความสุขไหม ถ้าไร้ศีลไร้ธรรมถ้าขาดธรรมะ ไร้เหตุไร้ผลเท่านั้นนะ เดี๋ยวก็จมไปกองทุกข์เท่านั้นแหละ ทำไมเมื่อเกิดขึ้นมา ทำดีให้เต็มที่ หลวงพ่อถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ย หรือปัจจุบันก็เช่นกันเนาะ หลวงพ่อ เคยเข้าไปในเรือนจำไปบ่อยนะ โอ้มาเต็มอยู่นี่เลย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย อย่างเงี้ย โอ้ ช่างยุ่งยากเหลือเกิน ยุ่งเหยิงเหลือเกิน บางสิ่งบางอย่างทีนี้ คำว่าที่ใช้คำว่ามาตรฐานสองมาตรฐานหรือเปล่าเนี่ย ถ้าคนไม่มีศีลไม่มีธรรมก็อย่าไปว่าแต่สองมาตรฐานเลย หลวงพ่อว่าห้ามาตรฐานก็ไม่อยู่แล้วหลายเรื่อง หลายเรื่องหลายคิด หลายชีวิต หักเห วุ่นวี่วุ่นวายหมด ทำอะไรผิดลงไปแล้วเป็นโทษหนักด้วย ไปขอลาลูกก่อน บางทีขอลาเมียก่อนอย่างนี้เป็นต้น ลาภรรยา อย่างนี้เป็นต้น ก็มีให้เห็นอยู่ล่ำไปเนาะ มันสุขตรงไหนเนาะมันทุกข์ตรงไหนเนาะโอ้มันก็ทุกข์อย่างไงไหมก็ทุกข์อย่างนั้น ทุกข์กาย มันก็เป็นผลกระทบ ถึงจิตถึงใจเลยนะ แต่ถ้าเรามีปัญญามันก็จะบรรเทาได้ไง ปัญหามีทุกคนนั่นแหละ แต่เรามีปัญญาเข้าไปแก้ไขไหมนะ ถ้าเรามีปัญญาก็โอ้ไปเหมาแต่ว่าตัวเองนั่นแหละ ตัวเองทุกข์ เหตุที่ทุกข์อยู่ปัจจุบันเหตุที่ไม่มีอยู่ปัจจุบัน มันเหตุมันมาจากไหนล่ะ มันมีเหตุของมันอยู่ ก็เหมือนกับว่ามีแล้วใช้หมด ไม่ได้หาเพิ่มเติม ที่สุดของมันในชีวิตดำเนินไปถึงการเป็นหนี้ที่ กู้หนี้ยืมสินนั่นแหละ มันกู้มาตั้งนานนั้น หนักเลย หนักเลย จะทำยังไงมันรวมตัวเข้าไปแล้วนี่แหละคือตัวปัญหาใช่ไหมล่ะ คนไม่มีปัญญาไม่ได้ปฏิบัติ ธรรมะ ไม่อยู่ในกรอบของศีลไปหมดเลยทีนี้พังหมด ผู้นำอัปปัญญา ผู้นำนำประมาทคนเอาหางเสือนะเนาะ เขาบอกคนพาย เรือ เราจะไปอะไรก็ช่าง ไปรถโดยสารก็ช่างอะไรก็ช่าง เราก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเป็นกังวลนะแต่ถ้าสมมติเราใช้รถเราเอง ที่เป็นของเรา ยิ่งทุกวันนี้เช่าซื้อมาโดยซ้ำไป เช่าซื้อมา อันนี้ก็หนักเหมือนกันเนาะ เมื่อไหร่มันจะหมดสักทีเนาะเมื่อไหร่จะหมด หมดนี่ก็เหลือนนนี่ทีนี้ เขาถึงบอกว่าเขาเก็บภาพมาเหมือนกับ ไม่ใช่ประชดแต่เขาเอามาเตือนสตินะ อยู่บ้านหรูๆเขาบอกบ้านคนจนเขาบอก <laughs> เขาบรรยายไว้ใต้ภาพเขาบอกอยู่บ้านคนจน อีกคนหนึ่งอยู่กับต๊อบหัวไร่ไปนะอันนี้บ้านคนรวย <laughs> อันนี้บ้านคนรวย แต่ทุกวันเนี่ย ทั้งกระต๊อบทั้งที่ทั้งอะไรเป็นของกรรมสิทธิ์ของคนอื่นไปแล้ว หลวงพ่อเคยเห็นเหมือนกันนะที่พูดจะไปเข้าใจว่าหลวงพ่อซ้ำเติมเลยนะคือพูดให้ได้แง่คิดเนี่ย บางทียังทำนาตัวเองอยู่เลย แต่ขายให้คนอื่นนะ เขาให้ทำ เขาให้หนีเมื่อไหร่เขาให้หยุดเมื่อไหร่ ก็ต้องหนี พอขายแล้ว แต่ยังทำนากินอยู่ อย่างนี้เป็นต้น คือเงินเข้ามาใช้แล้ว ละครชีวิตจริงๆนี่จะอีกยาวนาน แสดงไป ดูไป มันขึ้นสูงลงต่ำอะไรต้องดูให้มันได้ ตามดูติดๆนะวันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนขอมีความสุขกันทุกท่านหน้า สาธุสาธุสาธุ